โอ้ยไอ้พวกประเภทนี้อ่ะมึงมามึงมาต่อขึ้นที่ส่งกับกูมั้ยล่ะ
เฮ้ย ฮะอุ๊ยหืม
ไม่โง่
กูรีบเต้นเลย เฮ้ยโอ้โหเข้าหลัง
โนเอลเข้าหลังไอ้โนเอลไม่เข้าหลังกูอะ
<laughs>
อุ้ยแพ้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันมีเกาะไอ้เหี้ยกูคิดว่าชนะได้
เฮ้ยแฮกไอ้เหี้ยกูว่าแล้วโห แฮกนั่นน่ะ
เสียเสียอะไร
แฮกแฮกสีเหลืองสีเหลืองที่มันฆ่าได้นะปะ
Okay.
Z Z X O Z Z Z อะ Z Z Z X O หนึ่ง A หนึ่ง หนึ่งอะ
แฮกอะไรวะ
บินไอ้เหี้ยเมื่อกี้
ไม่ใช่มันกับ skill พุ่งเหรอ
พุ่งพ่อมึง โอ้โหไอ้เหี้ยกูอยากจะควักลูกตาออกมาให้มึงดูเห็นว่าอะไรเหี้ยพุ่งมากไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
เอากูไม่รู้ไงกูไม่เห็นไงเพื่อแบบบางทีมึงอาจจะเห็นบินเป็นอาจจะเห็นพุ่งเป็นบินก็ได้
โอ้ เออมึงลองไปสู้มันดู
ไม่แน่นะเว้ยบางทีมันอาจจะโดนแบบตีบูทมาก็ได้
ไม่ไม่ไม่มันอยู่คนเดียว
แม่งแบบ
แต่สีส้มมาเสือกมันเตะเตะระยะไกลเสือก
สีสีส้มไม่เท่าไหร่หรอกมันก็แบบมันเดียวคนเดียวเนาะ
แต่ตอนแรกกูนึกว่าเออปิงกูสูงกูเลยโดนโดนโดนตีอากาศเอาไม่ใช่อะไรไอ้เหี้ย
ว่าเราไม่ได้เคลียร์หนึ่งใช่ไหม
บ้านเราเจนหนึ่งแต่ว่าไอ้อย่างดี
สู้เลยสู้เลย
สู้เหรอ
เออ
เฮ้ยเหี้ยมัน โอ้โห โดนล่วงเฮ้ยสวย
ต้องเอาโอ้โหยากว่ะต้องต้องให้แพรต้องให้แพรไปรีบเอาเอาเอาเตียงบ้านคนอื่นออกแล้วแล้ว เออแม่งไม่ไหวแล้วอ่ะ ปัญหาปัญหามันเยอะว่ะ
ต้องหวังพึ่งแพ้อะไรอย่างแล้ว
ต้องให้แพรไปตีเตียงแล้ว เพราะว่ามันนัวบ้านกูชิบหายเลย
มานะ
เออ
กูดูอะไร เฮ้ยเดี๋ยวฮะมันตีมึงหนึ่งด้วยเหรอเมื่อกี้เดี๋ยวมึงโดน damage fall
ไม่รู้ไอ้เหี้ยกูถ้าถึงพื้นก็โดน damage fall ก็หายปะวะ
เมื่อกี้เห็นแบบมันโบ๊ะสามรอบกูเหวอเลย
มึงจะด่าเลยว่าโง่ใช่
มันด่ากูแล้วนะเกีย
โอ้โห enchant ทำไมกูได้ forest บ่อยจังวะ
โอ้ damage โคตรเหี้ยเลย
เพื่อนพอเถอะมันหนาไปวะกูขอร้อง
หนาแล้วกันยากเพื่อนเนี่ย ไอไม่เห็นไอ Necromancer เก็บ kill เลยเว้ยหรือว่ามันเก็บแต่ว่ามัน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 ไม่ไอ้นี่วะ เฮ้ย ตายปะนะ อ่ะไอ้ควาย
ตายโง่
ยิงซับอยู่ยิงซับอยู่
เกลียด damage การตีมากเลย
สวย ทำไมอ่ะ
แม่งพังมากเลย
<laughs> เมาส์อ่ะนะหรือว่าอะไร
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยแม่งตีเหี้ยมันตีกูทะลุกำแพงได้อะ
อ๋อ
ปิงคุณปิงปิงมันไม่ได้ตีเธอกำแพงคุณมาขวา
แม่งตายทีละอะไรเหี้ย ไม่อยากเล่นเลยเหี้ยเกมโง่ๆเนี่ย
มันปิงมันปิงเสือมันปิงมันไอ้นี่
ไม่อยากเล่นเลยไอ้เหี้ย
หน้าจอหน้าจอมันอ่ะมัน มันโดนมันเห็นคุณยังไม่อยู่ไม่ได้อยู่หลังกำแพงอะ
ไม่ใช่แต่แม่งตีกูแม่งแบบตีกูลอยได้อะไอ้เหี้ยไม่อยากเล่นเลยโคตรควายเกม
ออก โอ้ย
อย่างอันนี้อันนี้ก็ได้ไม่ได้บังคับอยู่แล้ว เอาตามที่แบบ
ใช่หรอเล่นไปเถอะ
ตามอัธยาศัยแกดีกว่า
หมดอารมณ์ใช่หรอ
ต้องเล้าโลม
ต้องเรารวมด้วย
จะได้มีอารมณ์
กูยังไงเล่นเล่นไปเถอะกูยังไงก็ได้
ไม่โดนว่ะ หนีกลับบ้านทันนะเนี่ย ไฮโลมึงใจร้อนยังไฮโล
เฮ้ย what the what wow amazing มันแก้แล้วเหรอวะเสียดายจัง
เดี๋ยวกูจะกดน้ำเงินละกูเริ่มชักรำคาญละ
มาเลยเต็มที่
เออมึงต้องเอาบ้านเหลืองออกให้หน่อยแล้วล่ะ
เฮ้ย ได้ได้ได้ เมื่อกี้มันโดนเหี้ยแล้วมันทำไมทำไมทำไมมันดูไกลจังวะ
มันไม่รู้อีกมันปิงหรืออะไรไม่รู้อ่ะมัน กูกูก็ตีเขา knockback ไกลเขาก็ตีกู knockback ไกลเหมือนกันล่ะ ต่างคนต่าง knockback ไกลตอนเนี้ย
ก็จริงเดี๋ยวกูไปตีบ้านเหลืองแล้ว
เออ
มันโล่งเลยตอนนี้ มันเดี๋ยวอาจจะถมบ้านเรานะระวังด้วย
มาเถอะ มาเถอะ
มึงไม่น่ารีบฆ่าเลยวะ
ไม่น่ารีบยังไงกูโดนลุม
นอนให้ไปแล้ว อุ้ย
เป็นไงบ้างนะ
อ่าลำบากนิดนึง อุ้ยสไปบอล เอาลวงคู่
มาดิ เก่งเหรอสี่คุณ เจมึงมีชุดเพชรยังวะ
มีแล้วทำไมอ่ะ
อ๋อคิดว่ายังไม่มี เอาไม่รอดทำอะไรไม่มึงอะคอร์สบงคอร์สโบอะ
ทำแล้วกูกูทำมาตั้งแต่ตั้งแต่ต้นเกมไอ้เหี้ย
เชี่ยมัน ต้นเกมเลยเหรอมึงไง
ใช่ โป้ง
ชิวๆแล้วมั้งเนี่ย
ชิวชิวตอนนี้ก็ตีบ้านได้แล้วนะกูปาไฟบอล ไปสองลูกไม่รู้ว่าจะตายได้ได้เตียงป่ะ
ไม่อย่าอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวกู เดี๋ยวกูเข้าไปชิมลางก่อน
โอเค
มันมีเล่นสแปมไก่ไหม
ไม่มีเลย
โอเคงั้นกูก็ยังไม่เล่นกับมัน ใครเข้าไปวะโอ้ยเชี่ย
ไอ้แพ้
<laughs> โอ้เอ้ยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
ตีเตียงได้ปะ
ตีเลยตีเลย
ได้ได้ได้ ฮูเด ฮูเดฮูเด มันโดนตัวเองวะโคตรเคียเลย
ไปเลยไปมันหนีละ
โอ้ อุ้ยรอดเลย
เดี๋ยวนะ เพื่อนกูยังฟาร์มเพชรอยู่
อืม
<laughs> กูถามจริง